เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาพาทัวร์บ้านหยิ่น แต่ว่ารอสักครู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Behind the Scene ใน Behind the Scene by ศุภาลัยครับ
ให้เขารู้ไปว่าหนึ่งวันเรา
เราสอบ
แน่นแค่ไหน
แล้ว energy ต่างกันด้วยนะ แล้วไหนลองเล่าบรรยากาศที่หมู่บ้านคุณ
และพูดถึงบรรยากาศภายในหมู่บ้านศุภาลัยนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าร่มรื่นมากๆ แล้วก็จะมีความที่
เฮ้ยเอารายการนี้ด้วยครับ เอาสองรายการนะครับ
เดี๋ยวที่ผมยังพูดอันนี้ไม่เสร็จเลย
ลงมือ ไม่มันต้องจับสองรายการคุณต้องโฮให้อยู่
อ๋อครับผมเดี๋ยวเรา ผิดจริง <laughs>
อันนี้อาจจะแบบทำหน้าธรรมดาตามสไตล์ได้แต่นี้ยิ้ม
ผิด energy งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในภายในเป็นยังไงบ้างเราจะเห็นถึงการแบ่งเป็นสัดส่วนที่ดี เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในจะแบ่งสัดส่วนที่มันแบบ ถูกต้องดีขนาดไหนและทำให้ทุกคนอยากมาอยู่ที่นี่มากๆเลย
อ่ะไปดูกันเลยครับ เฮ้ยบ้านคุณแบบภายนอกคือสวยมากครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ย ดูยิ่งใหญ่มาก
อยากได้ปะล่ะ
ฮะ
อยากได้ปะล่ะ
อยาก จะทำไง
ก็ให้เลย
ฮะ
ก็ให้เลย
ให้เลยจริงๆเหรอ
เออให้เลย
แล้วไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอะไร
ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
คือต้องกลับต้องแลกกับอะไรไหมไม่มี
ไม่ต้องแลกก็
ให้เลย
แค่นี้
อ่ะกุญแจ
ไม่หรอกเปิดได้เลยครับ welcome
เฮ้ย อันนี้บ้านคุณจริง
ถูกต้องจริงๆถ้าเกิดพูดไปก็เหมือนจะโกหกเพราะตอนนี้ไม่ใช่บ้านผมแล้วเป็นบ้านคุณเรียบร้อย
เฮ้ย แบบโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ตอน ไม่เอาไปเลยตอนนี้เป็นบ้านคุณ 100% อยากทำอะไรทำ
แต่แป๊บนึงนะเข้าบ้านไม่ถอดรองเท้ากันเลยเหรอ
แต่ว่าถอดซะหน่อยก็ได้มาใส่ slipper ที่เป็น
อ่ะแล้วผมไม่มีความสามารถที่จะดูแลบ้านนี้แล้วผมยกให้คุณคืน
<laughs> เหมือนจะต้องรู้ว่างานมันจะหนักอะ
ผมยกให้คุณคืนดีกว่า ผมได้สำรวจบ้านคุณมาแล้วผมรู้สึกว่าคุณภาพจริงๆสมความร่ำลือนะครับตั้งแต่นี่เลย
ไป อ่ะฮะ
ตั้งแต่ผมเปิดประตูเข้ามา โอ้โห ประตูเก็บเสียง ไม่ได้ยินอะไรเลย
อันนี้จะต้องเกิดการเรียกตำรวจเกิดขึ้น
เมื่อกี้ความรู้สึกในใจที่ผมมีให้คุณ ความรัก คือเป็นประตูที่ผมรู้สึกว่าเสียงภายนอกอ่ะไม่รบกวนเราแน่ๆอันนี้คุณภาพที่หนึ่งเลยเข้ามาคือแบบสัมผัสได้เลยว่าเราจะมีชีวิตที่สงบสุข
อือฮึ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยฟึบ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 แล้วก็ที่สำคัญ
เพราะว่าวัสดุต่างๆแต่ถ้าเกิดแบบพูดตามแบบตาม
วัสดุคุณภาพดี
fact เลยคือข้างนอกร้อนมากร้อนมากจริงๆแต่ว่าพอเราไปอยู่นี้ก็คือเหมือนเราอยู่อีกหนึ่งโลกเพราะว่าเขาแบบ
เปิดแอร์ เปิดแอร์เปิดแอร์ ไม่เพราะว่า <laughs> เขาประหยัด <laughs> เขาจะถ่ายเทความร้อน เปิดแอร์อีกส่วนหนึ่งถ้าเราปิดแอร์ก็เย็น
ไม่แต่ถ้าเกิดแบบบ้านมันร้อนน่ะเปิดแอร์ยังไงก็ร้อน มันมีความรู้สึกเลย
นี่คุณเลยเป็นเหตุผลที่คุณแบบว่าเลือกศุภาลัยซึ่งผมว่าผมเห็นด้วยมากๆเลย
ครับ
คุณภาพจริงๆ แล้วที่สองเลยสัมผัสได้คือ living space ที่มันกว้าง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมีแขกอะไรเข้ามา รู้สึกสบายในการต้อนรับแบบไม่รู้สึกอึดอัดเลย เพราะว่าแบบ ทุกอย่างกว้างหมด
และนอกจาก space ที่กว้างอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าตัวบ้านเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วในเรื่องของทางช่องลมช่องแสง คือถ้าเกิดความเย็นเนี่ยก็จะเป็นช่องลมที่เขาคิดมาแล้ว ส่วนช่องแสงเนี่ยมันจะทำให้ตัวบ้านดูกว้างขึ้นใน space ที่จริงๆก็กว้างอยู่แล้ว แต่มันก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิม
ใช่ซึ่งจริงๆ ช่องลมคือสำคัญมากนะ เวลาเราเรียนแต่ก่อนอ่ะ ปีหนึ่งคือได้ออกแบบช่องลมเลย ว่าลมต้องถ่ายเทยังไง คือมันทั้งทำให้บ้านเย็นแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย อันเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาคิดไว้แล้วว่าลมเวลาที่ผ่านมามันจะทะลุตรงไหนบ้าง ติดกระจกเนี่ยไม่ใช่ติดมั่วๆนะครับ คือติดแบบมีหลักการว่าลมต้องออกไปทางไหนบ้าง การเลี้ยงลมให้ทั่วถึงในบ้านอ่ะ นี่คือแบบว่าหลักการที่ดีในการสร้างบ้านแล้วผมรู้สึกว่าดีมากๆ ตรงนี้ และมาถึงนี่เลยผมรู้สึกว่าผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ อิฐมวลเบาครับ คือตอบโจทย์ในเรื่องของบ้านที่อยู่ในพื้นที่ร้อน กระจกที่เขาใช้เนี่ย
อือฮึ
คือมันกันแสง UV อยู่แล้ว อีกระดับหนึ่งอิฐมวลเบาเนี่ยก็ช่วยแบบว่าระบายความร้อนได้อีกก็คือเป็น2ต่อเลย
อือฮึ
คือเขาออกแบบเพื่อคนหลายเจนเลย เพราะว่าในครอบครัวเรามันก็จะมีหลายๆเจนใช่
อือฮึ จริงๆแล้วตัวบ้านไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแต่ละ gen ต้องมาแข่งแย่งชิงกันคือออกแบบมาแบบค่อนข้างจะ friendly ต่อทุก gen
ใช่ครับ คือมันใกล้กับโต๊ะกินข้าวอะแล้วแบบพอทำอาหารเสร็จก็ ออกมาเลย คือสามารถใช้ชีวิตได้ทุกเจนในเนี้ย ในสเปซเนี้ย คือได้มีปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ใช่แบบ อ่ะ ดูทีวีก็ต้องไปนู่น อันนี้ครอบครัวห่างไกลกัน
อือฮึ มาทีนี้เราก็เชื่อมต่อมาจากแค่นั่งเล่นตรงนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นห้องนอน ผมว่าเป็นห้องอเนกประสงค์แหละ
อืม
คือใครที่ไม่ได้มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้อง
อ๋อ
แบบต่างๆ ที่แล้วแต่จะดีไซน์เลยห้องทำงานจะห้องทำเพลงห้องเล่นเกมห้องอะไรแล้วแต่สะดวกนั่นเป็นคุณแบบไม่ได้มีผู้สูงอายุอยู่บ้าน จะแบบปรับห้องนี้เป็นให้เป็นห้องอะไร
เอาเป็นห้องทำงานผมอะ
อืม
ห้องปั้นเซรามิกผม
ห้องปั้นตามความต้องการของตัวเองเลยครับ ซึ่ง space ก็คือใหญ่มากเนี่ยมีได้หนึ่งตู้ มีได้หนึ่งเตียง
เนี่ย เอ้ย
ใช่นะ อันนี้เป็นซูรูนะ อีก multiverse เอ้ยจับจับจับเบาๆเลยดิ
โอ้ยโอ้ย อ๋อ โอ้ยไปไปไปลูก พ่อเขาทำงานอยู่
จับมาเลย
เดี๋ยว
ไม่อยากเห็นมึงเล่นกับลูกมึงเงี้ยบ้างอะ
ให้พ่อเขาทำงาน
ที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องของความโปร่งแสงเนี่ยนอกจากพื้นที่มันเยอะอยู่แล้วมันโปร่งอยู่แล้วเนี่ยช่องแสงที่เขาออกมาก็ยิ่งทำให้โปร่งขึ้นไปกว่าเดิมนะฮะขึ้นมาชั้น2ก็จะมี3ห้องแหละเดี๋ยวพาดูทีละห้องเลยคือตอนนี้พาดูตรงโถงนี้ก่อนจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นปกติก็จะเป็นโถงเปล่าๆแต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของบ้านและตัว
ได้
owner แล้วว่าอยากจะแบบออกแบบดีไซน์
ต่อเติมยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ ถ้าเกิดเป็นคุณนะคุณอยากออกแบบให้ที่นี่เป็นอะไรฮะ
หลายคนอาจจะมีแบบ master bedroom อะไรอย่างนี้
อือฮึ
ผมจะทำทุกที่เป็น master bedroom เชื่อมมาหมดเลยนี่คือห้องนอนผม
คือเพนท์ house ตัวเองเลยอ่ะ
ใช่แล้วครอบครัวผมก็อยู่ข้างล่างหมดเลย <laughs> อันนี้คือห้องนอนผมหมดเลย
1ห้องนอน3ห้องน้ำ
หนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำ
เห็นว่ามันขึ้นอยู่กับ owner เหมือนกันนะ
อ่า
<laughs> ใครอยากทำอะไรอ่ะ
ของผม ใช่
ไปดูห้อง master bedroom กันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย โห
เป็นไรครับ
ง่วงเลยอ่ะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเลยแล้วกันโอ้โห พอดีมันน่านอนมาก เอามาคุยต่อเลยมาแล้วคุยต่อ
เราจะนอนคุยกันเงี้ยเหรอ
นอนคุยเลย คือแบบ
นี่เป็นคนหลับง่าย เป็นคนหลับง่ายเลย แล้วดูแล้วน่าจะหลับยาวด้วยถ้าปลุกก็คงไม่ตื่นนะฮะ มันโยนให้ผมต้องพูดแล้วล่ะ
แล้วคือห้องนี้มันนอนได้ไง
<laughs> ก็คือนี่นะฮะในส่วนของห้อง master ก็จะเห็นว่ากว้างมากกว้างมากจริงๆก็จะมีติดกับระเบียงด้วยนะครับผมอย่างที่เราเห็นในบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนดีอีกเช่นเคยแล้วทีนี้เดี๋ยวตอนเราทำงานกันเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการแบ่งสัดส่วนเงินกันอย่างชัดเจน
ดีแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้โห
อีกเช่นกัน
คือดีมาก คือแบ่งสัดส่วนสเปซได้ดีแล้วผมชอบระเบียงมากๆเลยอะ
ผมยังใช้คำเดิมว่าโป่งแล้วก็คือไม่อึดอัดงั้นผมขอนำเสนอนี่เลยนะฮะคือ walk-in closet ครับนี่ค่อนข้างที่จะฟิน
เฮ้ยคุณเล่นไวโอลินด้วยเหรอโอ้
สาย โอ้ไม่
ขอสักเพลงดิ
นี่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ย
ขอสักเพลงดิ
ไม่เคยบอก ผมไม่เคยบอกคุณเลย
เลย
และนี่เป็นความลับเลยตลอดนะเนี่ย้
โอ
แกเอาไม่เชื่อลองเปิดดูดิ
ย โอ้ทุกคนมีความสามารถอ่ะเป็นคนมีความสามารถเอางี้
ลองเปิดดูลองเปิด นี่กากไว้กะเอาไปแบบโชว์ในงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
กล่าวไว้ อ้าว ไหนอะ
ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่คือเล่นหนักมากจนแบบ
ซ้อมแบบซ้อม เอียงอยู่อย่างงี้
เพราะว่าในห้องน้ำโซนนี้มันแบบกล้องได้แล้วก็แบบเล่นเสียงมันก็จะนุ่ม
ถูกต้อง นี่ห้องน้ำก็น่านำเสนออีกเช่นกัน คือแบ่งสัดส่วนที่เป็นแบบโซนเปียกโซนแห้งได้ดี
มี สว่างมากห้องน้ำคุณคือปิดไฟเนี่ยก็ยังมีช่องรับลมหรือว่าช่องที่แสงเข้ามาได้ใหญ่มากคือไม่ต้องเปิดไฟเลย
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่า
อ่ะ
มาดูห้องนอน2 ห้องนอน3นะชั้นนี้นะครับผมก็เข้ามาดูคือข้อดีคือก็ยังคงกว้างแล้วก็มีเรื่องของแสงเช่นเคยโปร่งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวด้วย
ไวๆอืม ใช่ ครับ
กว้าง
กว้างมาก
เราไปดู ห้องนี้อยากนำเสนออีกเช่นกันฮะ และที่สำคัญจริงๆอันนี้เป็นห้องคุณนะผมเตรียมให้คุณเลย
จริงเหรอ
จริงเลือกเอาได้เลยชุดตู้เสื้อผ้าที่เป็นไปได้ไหม
โอ้เป็นไปได้อันนี้คือ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ห้องผมแล้ว
ลองใส่ดูชอบชุดไหน
คนละไซส์กับผมเลย
นี่เหมือนย้อนกลับไปอยู่ในยุคของโรมิโอจูเลียต
อืม
และความพิเศษของห้องนี้นะครับจะให้ดูซึ่งก็คือนี่เลยระเบียงครับเดี๋ยวให้ดู
โอ้
ก็ในส่วนของระเบียงที่ผมพูดไปก็คือจะสามารถเชื่อมต่อกันในระหว่างห้องของ
ครับ
master กับห้องนี้นะฮะก็จะเชื่อมกันทำให้พื้นที่ระเบียงเนี่ยกว้างขึ้นสามารถเข้ามาสูดอากาศยามเช้าได้หรือว่ามา
อ๋อเป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันโอ้ไอเดียดีมากได้พื้นที่ที่ใหญ่มีเพื่อนมาก็มานั่งสนุกด้วยกันตรงนี้มันก็จะได้ไม่แคบ
แล้วแต่ แล้วก็ดูดวงดูดาวอะไรได้ตอนแบบยามค่ำคืน
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะ
ก็หลังจากที่พวกเราเดินดูบ้านกันมาหมดแล้วก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของศุภาลัยเนี่ยคือเขาใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆคืองี้คือคนเล่นบ้าน
ใช่ครับ คนเล่นบ้านก็คือคนเทรดบ้าน
คน ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่ศึกษาเรื่องของบ้านนะคือเราจะรู้เพราะว่าคือสร้างบ้านจริงๆบ้านแต่ละหลังก็จะมีเรื่องของวัสดุด้วย
อืม ครับ
ที่แบบจะต้องเน้นเรื่องของคุณภาพนะฮะซึ่งตัวบ้านศุภาลัยคือเขา ผมรับประกันว่าคือดีจริงๆเรื่องคุณภาพ
ใช่แล้วก็การวางผังฟังก์ชันอะไรต่างๆทำให้แบบครอบครัวอยู่มีความสุขอ่ะแล้วที่สำคัญวัสดุนั่นแหละอย่างที่บอกทนทานแข็งแรงแล้วยังเสริมในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับตอบโจทย์
ครับผม ก็พูดง่ายๆให้ชัดเจนก็คือพรีเมียม
อืม
คือพรีเมียมมาแล้วแล้วก็คือเขาคิดมาหมดแล้วให้แบบว่าตัวครอบครัวอยู่กันได้ต่าง gen กันต่างๆอยู่ร่วมกันได้แล้วก็เรื่องของแสงเรื่องของผังแบบลมทิศทางลมก็คือทำให้อยู่เย็นนะครับ
ใช่
บ้านของศุภาลัยก็คือตัวแปลนบ้านก็จะคล้ายๆแบบนี้หมด
อืม
หมู่บ้านทุกเขตทุกที่ก็คือไว้วางใจได้ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับศุภาลัย Built for Real Life
เพราะฉะนั้นนะครับศุภาลัย Built for Real Life